แล้วครับเราอยู่กับ Metal Slug แล้วนี่คือเขาเรียกว่าอดีตไง ภาคเก่าๆว่ะด่านพวกนี้เคยมีในพวก PlayStation หรือว่า นะ เคยเล่นเมื่อก่อนอยู่ครับ มา วิด่านอะไรวะ จำไม่ได้แล้วว่ะ วิด่านนี้ชัดเลย มีปูไง ปูครับ ใช่ไหมใช่ปูไหมวะใช่ดิ เอาว่ะเฮ้ยปืนนี้อย่างเดือด ปูว่ะเก็บแล้วได้เงินนะ แต่เมื่อก่อนนี่คือเปลี่ยนโหแล้วนี่คือหัวหน้ามันครับคือบอสนะ เมื่อก่อน แล้วปาระเบิด ยิงดิยิงดิยิงดิเฮ้ย ยิงดิยิงดิยิงดิยิงไงยิงยิงไม่สน โอ้โหแล้ว ยิงต่อยิงต่อยิงได้ยิงแล้วยิงใหม่ยิงเหมือนเดิม
กระสุน
สายกระสุนแล้วไง แต่เมื่อก่อนไม่มีท่านี้เนาะ แต่จะมีปืนพวกนี้นะอุ้ยแล้วทุบอะไรก่อนครับ ทุบอะไรก่อนทุบอะไรก่อน ตายไม่ต้องเติมเงินไงไม่ต้องหยอดเหรียญเฮ้ยเรียบร้อย mission complete อย่างง่ายดาย เมื่อก่อนนี่กว่าจะผ่านแต่ละด่านนะ โดนกินเหรียญไม่รู้เท่าไหร่ ด่านต่อไปว่ะเฮ้ยนี่ไง ไปเรื่อยๆครับใช้น้องไก่ในการเล่นว่ะ เมื่อก่อนใช้เงินนะ ใช้เงินหยอดเอาตอนนี้ใช้น้องไก่แทนแล้วครับ มาเป็นภาคไอ้นี่เนาะ มาวะแล้วปืนเราดีจัดๆไงปืนผมดีจัดๆปาระเบิดเสริมแล้วเก็บปู โอเค มันมีของเนาะ นี่ปืนเรา จะมีปืนประมาณนี้
โอเค
ปืนที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นปืนกล ในตอนนี้ของเรานะ โอเค thank you ขอบคุณ เฮ้ย โอ้โหปืนน้ำแข็ง โอ้ยอย่างแจม โอ้โหแจมเกิน แล้วไอ้ตัวพวกนี้มัน เฮ้ยมันมีหมัดออกมาจากตัวเราด้วยว่ะ เฮ้ยแล้วเอาอีกแล้วปูยักษ์อีกแล้วชิปมัน เอา ปูยักษ์เดี๋ยวเอาดิได้เวลาสาดกระสุนนะท่าใหม่ไง
ได้เวลาสาดกระสุน
ท่าใหม่แล้วมี combo ด้วยครับมี combo ที่ใช้เขาเรียกว่าใช้ กับตัวอื่นเนาะนี่ นี่ไงแล้วเปิดมา
ไม่ต้องเกรงใจนะ
ไม่ต้องเกรงใจเลยมีเพียบ
โอเค
เดี๋ยวไอ้ปูยักษ์ เรียบร้อยแน่นอนไม่รอดยังไงก็ไม่รอดครับเรียบร้อยครับ ศูนย์แล้วจบแล้วไง จบยัง เฮ้ยลืมช่วยไอ้พวก โอ้ เอาว่าแล้วถึงเกาะล้างอันนี้คือด่าน3นะนี่ไง1 2 3แล้วมาครับด่าน3นึกถึงอดีตเลยนะ แบบ อยากจะย้อนกลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งเลยอะ แต่ว่ามันมีใน Steam แล้วตอนนี้ มาว่ะ mission start แต่นี่ก็มันก็ย้อนได้นิดนึงนะแต่มันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมครับ มีเพิ่มเติมอะไรใหม่ๆด้วยเนาะ ปาบิลินยาจำได้เลย เฮ้ย ปูแม่งกระโดดออกมาจากน้ำ แล้วช่วยตัวประกันไงช่วยก่อนครับเฮ้ย เอา โอ้ยแล้วไปเลย เฮ้ย ไปเลยว่ะ ไปเลยเหลา เดี๋ยว โอ้โหไม่เอาไม่ต้องลงมาก็ได้ครับ โอ้โห เอาไม่คือหล่นปุ๊บไปเลยไง หล่นปุ๊บแล้วหายไปเลยครับ โหดร้าย โหดร้ายเหลือเกิน โหดมากๆแล้วผมจะใช้ไอ้ตัวนี้มันใช้ skill แล้วคือเวลามันกิ้งเนี่ย หรือว่ามันต้องกิ้งมาทางนี้วะ โอ้อะไรวะเนี่ย ไปแล้วครับตัวหลักไงตัวเกมหลักครับ กินโดนัทเพิ่มเลือดแล้วกันนะ โอ้โหไม่อยากจะเหลือจริงเหลือจะเชื่อ เรียบร้อยเรือพังแล้ว เอาแล้วมีรถถังให้เข้าไง ไปดิรถถังให้เข้า เอา เฮ้ย แล้วมีปูออกมาจากน้ำที่มีเขาเรียกว่าอะไรวะ น้ำที่มี น้ำที่มีประกัดเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ประกัดดิปลาปิรินย่าดิ คนละตัวและ ยิงครับยิงอย่างเดียวครับ8หลอดไงเราก็ชนะอยู่แล้วว่ะ มาดิรถถังเรามีรถถังไง รถถังไง โอ้เหลือ6หลอดแล้วอะ เรียบร้อยครับ ด่านในอดีตเฮ้ยแล้วมันไปไหนแล้ววะ ไม่ไปไหนแล้วมาก่อน มาก่อน เป็นเมื่อก่อนนี่ไม่รู้ว่าจะมาถึงตรงนี้หรือเปล่าเฮ้ยระเบิด น่าจะถึงแหละแต่ว่าแบบ ก็เหลือตัวน้อยนิดแล้ว เล่นอีกแป๊บเดียวก็จะ หมดตัวโควต้าแล้วปะ นี่ไงยิงเข้าไปดีแล้วเรียบร้อยครับศูนย์รอด ได้แต้ม 24,000 เฮ้ยแล้วเราไปต่อเหรอ ชนะแล้ว ตัวหลักเราโดนปาปิญญางาบไปแล้วครับ โอ้โห3ด่าน ชิวๆ เรียบร้อยจบ 3ด่านนี้